มหานรกอเวจี ตามคติไตรภูมิ ในหนังสือโลกธิบดี ภพภูมิแห่งการลงทัณฑ์ ผู้ทำกรรมหนัก ตามคติไตรภูมิ โลกนรก หรือ นิรยภูมิ เป็นส่วนหนึ่งของอบายภูมิหรือ ทุคติภูมิสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกามภูมิ ประกอบไปด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มีนรกหลายขุม ซ้อนทับกันหลายชั้น แต่ละชั้น ก็มีนรกบริวารรวมนับร้อยขุมนะครับ นิรยภูมิจะแบ่งออกเป็น มหานรก ที่มีด้วยกัน แปดขุมใหญ่นะครับที่ตั้งซ้อนทับกันเป็นชั้นๆและแยกกันอย่างชัดเจนอยู่ลึก ลึกลงไป ใต้โลก มนุษย์ของเรานี่นะครับ มนุษย์ที่ทำกรรมชั่วเมื่อเสียชีวิตลงก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกในชั้นเหล่านี้เพื่อใช้กรรม เรียงจากชั้นบนสุดลงไปยังชั้นล่างสุด ได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง สันชีวนรก หรือนรก ไม่มีวันแตกดับ เป็นนรกสำหรับผู้ที่เบียดเบียนผู้อื่น สัตว์นรกจะถูกทรมานจาก นิรยาบาล ด้วยสารพัดวิธีจากคมอาวุธจนตายจากนั้น จะมีลมกรรมนะครับ พัดผ่านให้คืนชีพมาเสวยโทษทันเรื่อยๆเป็นภาวะเกิดตายวนเวียนอยู่เช่นนั้น อายุของสัตว์นรกคือห้าร้อยปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับ เก้าล้านปีโลกมนุษย์นะครับ สอง กาลสุตะนรก หรือนรกเส้นด้ายดำ เป็นนรกสำหรับผู้ที่ทำร้ายผู้มีพระคุณ หรือทำร้ายชีวิตสัตว์โลก หลังถูกตีด้วยด้ายดำจนเกิดเส้นตามร่างกาย สัตว์นรกจะถูกเฉือนด้วยคมอาวุธ ตามรอยเหล่านั้น อายุของสัตว์นรกก็คือ หนึ่งพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับสามโกฏนะครับหรือหนึ่งโกฏเท่ากับสิบล้าน กับอีกหกล้านปีโลกมนุษย์นะครับ สาม สังคตะนรก หรือนรกบทขยี้ เป็นนรกสำหรับผู้ไร้ความเมตตา ชื่นชอบการทารุณกรรมสัตว์นรก จะถูกกระหน่ำตีด้วยค้อนเหล็ก และบดทับด้วยลูกไฟกับภูเขาเหล็ก อายุของสัตว์นรกคือ สองพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับสิบสี่โกฏกับอีกห้าล้านปีโลกมนุษย์ สี่ โรรุวนรก หรือนรกแห่งเสียงคร่ำครวญ เป็นนรกสำหรับคนโลภ ฉ้อโกง ร่างของสัตว์นรกจะถูกตรึงให้นอนคว่ำหน้า หัว มือ และเท้าจมอยู่ในดอกบัวเหล็กที่เปลวเพลิง ลุกท่วม ร้องครวญครางด้วยความทุกข์แสนสาหัส แต่ไม่ตาย อายุของสัตว์นรกคือ สี่พัน ปี โดยหนึ่งวัน ของขุมนรกขุมนี้เท่ากับ ยี่สิบสาม โกฏกับอีก สี่ล้านปีโลกมนุษย์นะครับ ห้า มหารูรุวนรก หรือนรก แห่งเสียงคร่ำครวญอย่างยิ่งยวด คือหนัก กว่า ขุมที่สี่นะครับ เป็นนรกสำหรับคนจิตใจโหดเหี้ยมทำความชั่วทั้งปวงด้วยจิตอาฆาตพยาบาท ดอกบัวเหล็กของนรกขุมนี้จะเพิ่มคม ตามกลีบดอกและสัตว์นรกต้องจมอยู่ในดอกบัวเหล็กทั้งตัว อายุของสัตว์นรกคือ แปดพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โกฏกับอีก หกล้านปีนรกนะครับ หก ตาปะนรก หรือนรกแห่งความร้อนรุ่ม เป็นนรกสำหรับคนบาปที่พร้อมด้วย โลภะโทสะโมหะและเห็นแก่ได้ สัตว์นรกจะถูกหลาวเหล็กแทงใหญ่ ราวต้นตาลเสียบพร้อมเปลวไฟพวยพุ่ง ก่อนถูกสุนัขนรกฉุดกระชากลงมากิน อายุของสัตว์นรกคือ หนึ่งหมื่นหกพัน ปี โดยหนึ่งวันนรกเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง โกฏกับอีก สิบสอง ล้านปีโลกมนุษย์นะครับ เจ็ด มหาตาป่านรก หรือนรกแห่งความร้อนรุ่ม อย่างยิ่งยวด คือหนักกว่าขุมที่หกที่กล่าวมานะครับ เป็นนรกสำหรับผู้ที่เคยฆ่าคน และฆ่าสัตว์เป็นหมู่มากๆไม่คำนึงถึงชีวิตผู้อื่น ต้องอยู่ในกำแพงและภูเขาเหล็กที่เต็มไปด้วยหนามแหลม พร้อมลมกดพัดพาร่างไปโดนหนามเสียบ อายุของสัตว์นรกขุมนี้ คือหนึ่งกัน หนึ่งกันเท่ากับระยะเวลาที่อายุของมนุษย์ ไขลงจากอสงไขยปีนะจนถึงสิบปีแล้วไขขึ้นจากสิบปีจนถึงอสงไขยปีอีกรอบ ครบหนึ่งคู่เรียกว่าหนึ่งกันนะครับ ซึ่งอสงไขยปีเท่ากับเลขหนึ่ง ตามด้วยเลขศูนย์อีกหนึ่งร้อยสี่สิบตัว นานมากนะครับ แปด อเวจีนรก หรือนรกอันแสนสาหัสไร้ปานี เป็นมหานรกที่ทั้งลึก และกว้างใหญ่ที่สุด เป็นนรกสำหรับผู้ทำกรรมหนัก อันได้แก่ฆ่าบุพการีคือพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้า ให้ห่อพระโลหิต และยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยกนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออนัอนันตริยกรรมห้านั่นเองนะครับ ขุมนรกจะล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กที่เปลวไฟลุกท่วม สัตว์นรกจะลุก สัตว์นรกจะถูกเพลิงเผาผลาญด้วยอิริยาบถต่างๆ ทั้งนั่งยืนหรือนอนตามกรรมของตน อยู่ที่ห้องสี่เหลี่ยม และหลาวเหล็กเสียบทะลุร่างตึงให้แน่นิ่งไม่สามารถขยับร่างกายได้ อายุของสัตว์นรกกลุ่มนี้ คือหนึ่งกันนะครับ บุคคลสำคัญที่เคยใช้กรรมอยู่ในอเวจีนรกก็คือพระเทวทัตนะครับผู้ทำอนันตริยกรรม หรือการพยายามปลงพระชนของพระพุทธองค์นะครับ หลังสิ้นชีพพระเทวทัตก็ลงมาเกิดในมหานรกขุมนี้ทันที ในร่างสัตว์นรกสูง สามร้อยโยชน์นะครับสวยทุกในห้องสี่เหลี่ยมพร้อมหลาวเหล็กขนาดเท่าต้นตาล แท่งแรกแทงจากข้างหลังทะลุด้านหน้า แท่งที่สองแทงทะลุสีข้างซ้ายขวาและแท่งสุดท้ายเสียบกลางศีรษะทะลุกลางลำตัวลงมาด้านล่างโดยปลาย โดยปลายหลาวเหล็กทุกด้านถูกยึดติดเพดานของห้องสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ นอกจากนี้แต่ละมหานรกทั้งแปดขุมใหญ่จะมีนรกบริวารที่อยู่ถัดออกไปจากมหานรก เรียกว่า อุสระนรกนะครับ ทิศละสี่ขุมซึ่งมีดังนี้นะครับ หนึ่ง คูถนรก ขุมนรกที่เต็มไปด้วยหนอนตัวใหญ่ คอยกัดกินสัตว์นรกที่ผ่านเข้ามา สอง กุกะละนรก ขุมนรกที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่าน คอยเผาสัตว์นรกให้กลายเป็นจุณ สาม อสิปตนรก ขุมนรกที่มีต้นมะม่วงใหญ่ หลอกให้สัตว์นรกเข้ามาพักพิง จากนั้นใบมะม่วงก็จะกลายเป็นหอกพุ่งแทงสัตว์นรกเหล่านั้น มีกำแพงเหล็ก ติดเปลวเพลิงขวางกั้นพร้อมสุนัขนรกและแร้งนรกคอยรุมฉีกกินสัตว์นรกทั้งหลายนะครับ สี่ เวรตนีนรก เต็มไปด้วยน้ำเค็ม และเครือหวายหนามเหล็กล้อมคอยทิ่มแทงให้เกิดแผล มีไฟลุกท่วมกลางน้ำกับดอกบัวกีบคมที่มีเปลวเพลิงติดอยู่ตลอด นิรยาบาล ใช้เบ็ดเกี่ยวลากขึ้นมาบนฝั่งเพื่อทำทันทรมานต่อไปนะครับ อุสรนรกจะมีคูถนรก กุกุลานรก อสิปตนรก และเวตรณีนรก ทั้งสี่ทิศ เหนือใต้ออกตก ทิศอื่นๆก็มีชื่อเรียกอย่างเดียวกัน และมีการใช้กรรมเหมือนกัน รวมมี อุสรนรกสิบหกขุม โดยนิรยภูมิ มีมหานรกแปดขุมใหญ่ รวมมีอุสรนรกทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม คือแปดคูณสิบหกนั่นเองนะครับ ถัดจากอุสรนรกออกไป ก็จะมีนรกบริวารอีกชั้นหนึ่งเรียกว่า ยุมโลกนรกนะครับ ซึ่งเป็นขุมนรกชั้นนอก ล้อมอยู่นอกสุดของมหานรก เป็นนรกสำหรับผู้ทำกรรมดีบ้าง ร้ายบ้าง ยุมโลกนรก ก็จะมีนรกประจำทิศสี่ทิศเหนือใต้ออกตก ทิศละร้อยขุม มีดังนี้นะครับ โลหะกุมพีนรก สิมพลีนรก อสินขานรก ตามาโพธานรก อายคุรานรก ปิสกะปปะตะนรก ทุสานรก สีตะโลสิตะนรก สุนขนานรก และยันปาสานนรกนะครับ โดยที่อื่นๆก็มีชื่อเรียกอย่างเดียวกัน และมีการใช้กรรมเหมือนกันนะครับ มหานรกหนึ่งขุมใหญ่ มียมโลก นรกอยู่ทิศละสิบขุม รวมมียมโลกในแต่ละมหานรกสี่สิบขุม คือสี่ทิศ คือสี่คูณสิบนั่นเองนะครับ นิรยภูมิมีมหานรกแปดขุมใหญ่ รวมมียมโลกนรกทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบขุม เท่ากับแปดคูณสี่สิบ นั่นเองนะครับ สัตว์นรกเมื่อใช้กรรมในมหานรกแล้วหากกรรมยังไม่สิ้น ก็ต้องมาใช้กรรมในอุสรนรก ต่อหากกรรมยังไม่สิ้นอีกก็ต้องมาใช้กรรมในยมโลกนรก โดยการใช้กรรมด้วย ทุกโทษหนักเบานั้นจะขึ้นอยู่กับชั้นของมหานรกนั้นๆยกตัวอย่างคือกรรมใน สุนคนรก ในชั้นอเวจีนรก หรือมหานรก ชั้นล่างสุด หรือมหานรก ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะทุกข์หนักกว่า กรรมในสุนขนรก ในชั้นสันสีวนรก หรือมหานรกชั้นบนสุดนะครับ นอกจากนรกขุมใหญ่คือ มหานรก นรกบริวารอย่าง อุสธานรก และนรกบริวารชั้นนอกสุดอย่างยมโลกนรกแล้ว นิรยภูมิยังมีนรกพิเศษอีก ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างสามโลกอันได้แก่ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกนรก เป็นขุมมืดมิด เพราะไม่มีแสงใดส่องไปถึง เรียกว่า โลกันตนรก เต็มไปด้วยสัตว์นรกร่างกายใหญ่โตแปลกประหลาด ลอยเคว้งคว้างอยู่ชั่วนิรันดร์ เป็นขุมนรก เป็นขุมนรกสำหรับผู้ที่กระทำทรมานบุพการีหรือทำร้ายผู้ทรงศีลอยู่เป็นนิจ ซึ่งเป็นกรรมหนักนั่นเอง